หน้า149 149 พระวรสารนบุลูกา149 บทที่9ข้อที่10ถึงข้อที่11 Holy Gospel according to Luke chapter 9 verse 10 to 17 แต่ว่าวันนี้ขอพี่น้องอ่านในใจนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะอ่านออกเสียงเพราะมีการบันทึกเสียงครับ พี่น้องอ่านในใจ พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามการบันทึกของนบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้น ประชาชนได้ติดตามพระเยซูเจ้าไป พระองค์ทรงต้อนรับเขา และตรัสสอนเขาเรื่องพระอาณาจักรของพระเจ้า ทรงรักษาคนที่ต้องการการบำบัดรักษา เมื่อจวนถึงเวลาเย็น อัครสาวก12คน มาทูลพระเยซูเจ้าว่า ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้ประชาชนกลับไปเถิด เขาจะได้ไปตามหมู่บ้านและชนบทโดยรอบ เพื่อหาที่พักและอาหาร เพราะขณะนี้เราอยู่ในที่เปลี่ยว พระเยซูเจ้าตรัสกับพวกเขาว่า ท่านทั้งหลายจงหาอาหารให้เขากินเถิด เขาทูลว่า เราไม่มีอะไร นอกจากขนมปัง5ก้อน และปลา2ตัวเท่านั้น หรือว่าเราจะไปซื้ออาหารสำหรับคนเหล่านี้ทั้งหมด ที่นั่นมีผู้ชายประมาณ 5,000 คน พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า จงบอกให้พวกเขานั่งลงเป็นกลุ่มกลุ่มละประมาณ50คน เขาก็ทำตามและให้ทุกคนนั่งลง พระเยซูเจ้าทรงรับขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวนั้นมา ทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นมองท้องฟ้า กล่าวถวายพระพร ทรงบิขนมปัง ทรงให้บรรดาศิษย์นำไปแจกจ่ายแก่ประชาชน ทุกคนได้กินจนอิ่มแล้วยังเก็บเศษที่เหลือได้12กระบุง นี่คือพระวาจาของพระคริสต์เจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิดเชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก วันนี้เราทำการสมโภช พระวรกายและพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เป็นการสมโภชศีลมหาสนิท แน่นอนที่สุดภาพนี้เป็นภาพที่เราคุ้นตา เป็นภาพที่พระเยซูคริสต์เจ้า ตั้งศีลมหาสนิท ในงานเลี้ยงอาหารค่ำมื้อสุดท้าย ในวันพฤหัสบดีศักดิ์สิทธิ์ เมื่อ 2,000 ปีที่ผ่านมา ก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จะถูกจับ พี่น้องที่รัก เมื่อเราพูดถึงศีลมหาสนิท เราก็ควรจะย้อน ไปเพื่อที่จะเข้าใจ คำว่าศีลศักดิ์สิทธิ์ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า sacrament เติมตัว S เพราะว่า มีศีล7ประการ7ศีล ศีลศักดิ์สิทธิ์คืออะไร ถ้าทางพุทธนั้น ศีลคือข้อห้าม ศีลคือข้อปฏิบัติใช่ไหมครับ ทางศาสนาคริสต์ เราถือว่าศีลศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นเครื่องมือ และเครื่องหมายภายนอก ที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงตั้งขึ้นผ่านทางพระศาสนจักรเพื่อ นำพระคุณพระพรพระหฤทัยแห่งความรอด มาสู่ผู้รับศีล ถามว่าเครื่องมือและเครื่องหมายภายนอกของศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนั้น คืออะไร จะได้อธิบายความให้พี่น้องได้เข้าใจ ศีลล้างบาป แบปติซึม เพราะฉะนั้น เราจะเรียกนักบุญยอห์น ผู้ทำ พิธีล้างให้กับพระเยซูคริสต์เจ้า ว่าจอห์น the Baptist เพราะว่าจอห์นเป็นผู้ทำพิธีล้าง Baptist เป็น คำนาม แปลว่าผู้ทำพิธีล้าง to baptize เป็นคำกริยา แปลว่าทำพิธีล้าง เพราะนั้นนักบุญยอห์นนั้นมีหลายองค์ยอห์นอัครสาวก ยอห์นอื่นๆอีกมากมาย แต่ ยอห์นที่ทำพิธีล้างให้กับพระเยซูคริสต์เจ้า เราจึงเรียกว่ายอห์นแบปติสต์ มาจากตรงนี้แหละครับศีลล้างบาปก็คือ baptism เครื่องหมายภายนอกของศีลล้างบาปคืออะไรพี่น้อง คือน้ำ ถ้าไม่มีน้ำ ล้างบาปไม่ได้ ไม่ใช่ไปเอาเหล้าองุ่นมาเทใส่หัว ไม่ได้ ต้องใช้น้ำเพราะฉะนั้นเครื่องหมายภายนอกที่เห็นชัดเจน สำหรับศีลล้างบาปก็คือ น้ำ การล้าง เป็นการกระทำเพื่อให้เกิดความสะอาด ถ้าโดยปกติเวลาที่เราล้างมือเราก็อยากให้มือสะอาด เวลาที่ล้างบาปนั้นไม่ใช่ให้หัวสะอาดเท่านั้น แต่ให้หัวใจ ให้จิตใจ เป็นการล้างบาปกำเนิด วันนั้นศีลล้างบาปเครื่องหมายภายนอกคือน้ำเครื่องหมายภายนอกของศีลมหาสนิทคืออะไรพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ต่อมาเครื่องหมายภายนอกของศีลอภัยบาป คือ การที่พระสงฆ์ ยกมือ อภัยบาปให้กับพี่น้องในฝาแก้บาป และที่ชัดอีกอันหนึ่งก็คือว่า พี่น้อง ได้สารภาพบาปกับพระสงฆ์ ว่าได้ทำผิดทำบาปอะไร นั่นแหละคือเครื่องหมายภายนอก เครื่องหมายภายนอกของศีลกำลังคืออะไรพี่น้องเวลาที่พระสังฆราชโปรดศีลกำลัง ให้กับลูกหลานให้กับพี่น้อง เครื่องหมายภายนอกที่ชัดเจน ก็คือการเจิม เห็นไหมพระสังฆราชเจิม แต่ก่อนก็มีการตบแก้มด้วยนะ เวลานั้นเขาก็จะถามนะครับว่า รับศีลกำลังหรือยังบางคนนึกไม่ออก ถามว่า โดนพระสังฆราชตบแก้มหรือยัง อ้าวอ๋อจำได้ สมัยก่อนพระสังฆราชวังกะแวนเนี่ยนะ ท่านตัวใหญ่ๆนะมือหนักๆนะเวลาที่เจิมเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนจะจบพิธีท่านก็จะแตะแก้ม การตบแก้มหรือว่าการแตะเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์หมายถึงว่าต่อไปนี้ผู้ที่รับศีลกำลังแล้ว จะต้องมีความอดทน ถึงแม้คุณจะโดนตบเนี่ยคุณก็ต้องอดทน เห็นไหมครับมันเป็นสัญลักษณ์นอกจากมีการเจิมแล้วยังมีการตบอีก เดี๋ยวท่านชูมาจะบอกให้ท่านชูตบหนักๆหน่อยนะครับเพื่อพี่น้องจะได้รู้ว่าอ๋อศีลกำลังนี้เป็นเครื่องหมายภายนอกที่มีการตบด้วยและตบนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการให้ ผู้รับศีลนั้นมีความอดทนเพราะว่าการเป็นคริสตชน ต่อไปนี้นะครับจะต้องออกไปเป็นตัวอย่างที่ดีสมัยก่อนมรณสักขี ถูก เขาฆ่าถูกเขาเบียดเบียนต้องอดทน เครื่องหมายภายนอกของ ศีลสมรสคืออะไร คนที่แต่งงาน ก็คือการที่หญิงชายนั้นได้ให้คำมั่นสัญญาต่อกัน เห็นไหมครับ ดิฉัน นางสาวกยินดีรับนายขอเป็นสามีและขอสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์ต่อคุณทั้งในยามสุขและยามทุกข์ทั้งในเวลาเจ็บป่วยและเวลาสบายเพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ฝ่ายสามีก็คือว่า กระผมนายขอยินดีต้อนรับนางสาวกอเป็นภรรยาและขอสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์ต่อคุณทั้งในยามสุขและยามทุกข์ทั้งในเวลาป่วยและเวลาสบายเพื่อ